ค่ะถึงห้องพักเราแล้วนะคะ Lighthouse Resort คืนนี้เราจะนอนตรงนี้นะคะ ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะคะ เป็นเตียงคู่แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ ติดแอร์เย็นสบาย มีที่ไฟชาร์จแบตเรียบร้อยสวยงามห้องพักดูสะอาดสะอ้านนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ราคาเท่านี้ มีโทรทัศน์ให้ดูด้วยค่ะ มีโต๊ะมีตู้เย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องน้ำกันนะคะ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ เดินมาดู เนี่ยค่ะ ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็กว้างด้วยค่ะ มีเครื่องติดน้ำอุ่นด้วยค่ะ สะอาดค่ะ บริเวณรอบๆห้องห้องก็ไม่แคบค่ะ ดูพอดีพักได้สองคนค่ะ เราดู มีที่จอดรถด้วยนะคะ อันนี้เป็นโรงแรม ค่ะ ขอรีวิวห้องแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน แต่สำหรับคืนนี้เรานอนพักที่จันทบุรีนะคะ หลังจากลงเขาไหว้รอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกูฏลงมาแล้ว เราพักที่ไลท์เฮาส์รีสอร์ท ตอนเช้าเราก็จะมาชมบรรยากาศของไลท์เฮาส์รีสอร์ทกันนะคะ และมีที่จอดรถด้วยนะคะ โดยรวมๆแล้วปลอดภัยและสะดวกเพราะติดถนน ถ้าใครสนใจหาที่พัก ก็แนะนำนะคะไลท์เฮาส์รีสอร์ทอยู่ห่างจากเขาคิชกูฏประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร จุดแรกที่เราจะพามาเที่ยวชมกันในเช้าของวันนี้ เราจะพามาชมบรรยากาศจุดชมวิวเนินนางพญากันนะคะ ในบรรยากาศของตอนเช้า เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็เย็นสบาย เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะคะ เอาแตงกวา